โครงการปฐมนิเทศผู้ปกครองของโรงเรียนอนุบาลทับมา ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2564 กองการศึกษา เทศบาลตำบลทับมา อำเภอเมืองระยอง จังหวัดระยอง
สวัสดีผู้ปกครองทุกท่านค่ะ มาพบกับคุณครูเอิญนะคะ คุณครูบังเอิญ วงไพศาล โรงเรียนอนุบาลทับมา สังกัดกองการศึกษา เทศบาลตำบลทับมาค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับคุณครูเอิญใน โครงการประถมนิเทศผู้ปกครอง ประจำปีการศึกษา 2564 ค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะ คุณครูเอิญจะมาแนะนำโรงเรียนอนุบาลทับมาให้ผู้ปกครองทราบนะคะ โรงเรียนอนุบาลทับมา จัดตั้งขึ้นเมื่อวันที่ 4 มกราคม พศ 2555 สังกัดกองการศึกษาเทศบาลตำบลทับมา องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น กระทรวงมหาดไทย สถานที่ตั้งนะคะ ตั้งอยู่เลขที่ 129/2 หมู่ที่ 4 ตำบลทับมา อำเภอเมืองระยอง จังหวัดระยอง รหัสไปรษณีย์นะคะ 21000 ค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะ คุณครูจะมาแนะนำข้อมูลพื้นฐานต่างๆ เกี่ยวกับโรงเรียน เดี๋ยวเราไปฟังข้อมูลพื้นฐานด้านอื่นๆกันเลยค่ะ วิสัยทัศน์ของโรงเรียนอนุบาลทับมานะคะ การศึกษามีความเป็นเลิศ เป็นโรงเรียน3ภาษา สภาพแวดล้อม เอื้อต่อการเรียนรู้ ชุมชนมีส่วนร่วมพัฒนาค่ะ สัญลักษณ์ประจำโรงเรียนนะคะ รูปรวงข้าว ปรัชญา พูดถึงความพร้อมด้วยความรู้ความดี สีประจำโรงเรียนนะคะ คือสีส้มนะคะ ความรัก หมายถึงความรัก ความอบอุ่น มิตรภาพ ความสงบ ความห่วงใย เอาใจใส่ คำขวัญของโรงเรียนนะคะ ใฝ่เรียนรู้ คู่คุณธรรม น้อมนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง เอกลักษณ์ของโรงเรียนนะคะ สภาพแวดล้อมดี อัตลักษณ์ของโรงเรียน ยิ้มใสไหว้สวย ต้นไม้ประจำโรงเรียนนะคะ ต้นประดู่ หมายถึง ความพร้อม ความร่วมมือ ร่วมใจสามัคคีค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณครูนะคะ ชื่อนางสาวนฤมลนิรันดร์เรืองค่ะ ประจำชั้นอนุบาล3/3นะคะ สอนอยู่ที่โรงเรียนอนุบาลทับมาค่ะ สังกัดกองการศึกษาเทศบาลตำบลทับมาค่ะ วันนี้นะคะ คุณครูตนนะคะก็จะพาเด็กๆทุกๆคนเลย และผู้ปกครองทุกๆคนนะคะ มารู้จักกับบุคลากรและคุณครูในโรงเรียนอนุบาลทับมาของเรานะคะ ว่ามีใครบ้าง ถ้าพร้อมแล้วนะคะ ไปเลยค่ะ
บุคคลแรกนะคะ นางสาวจอมใจ ธรรมบุตร ผู้อำนวยการกองการศึกษา รักษาราชการแทนผู้อำนวยการสถานศึกษา โรงเรียนอนุบาลทับมาค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณครูวาสนาคำผ่อง ครูตู้ค่ะ อนุบาล1/1ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวมริวรรณบัวทองครูตุ้ย ประจำชั้นอนุบาล1/2
สวัสดีค่ะ คุณครูชื่อคุณครูชนิดาวรรณแสงขำค่ะ ชื่อเล่นชื่อคุณครูใหม่ค่ะ เป็นครูประจำชั้นอนุบาล1/3
สวัสดีค่ะ ครูชื่อนางสาวฉันธิกาพรหมเสนา ชื่อเล่นครูแจน ครูประจำชั้นอนุบาล1/4ค่ะ
สวัสดีค่ะ นางสาวจิรพรจิตจิรบำรุงหรือคุณนกค่ะ ประจำชั้นอนุบาล2/1ค่ะ
สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองและก็เด็กๆนะคะ นางสาวมริวรรณภูขาว ประจำชั้นอนุบาล2/2
สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครอง คุณครูชื่อนางสาวธานิดาเนืองแสง ชื่อเล่นว่าครูจิ๋มสอนอยู่ชั้นอนุบาล2/3ค่ะ
คุณครูชื่อนางสาวเจนจิราขุนทองค่ะ ครูเอื้อมค่ะ ครูประจำชั้นอนุบาล2/4ค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อครูน้ำตาลยอดสง่านะคะ สอนอยู่ประจำชั้นอนุบาล3/1ชื่อเล่นครูตาลค่ะ
สวัสดีผู้ปกครองค่ะ คุณครูชื่อนางสาวบังเอิญวงไพศาล ครูเอิญ ประจำชั้นอนุบาล3/2ค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณครูนะคะ นางสาวนฤมลนิรันดร์เรืองค่ะ หรือครูตนนะคะ ประจำชั้นอนุบาล3/3ค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณครูกรกนกคานิม ประจำชั้นอนุบาล3/4
สวัสดีค่ะ คุณครูชื่อ คุณครูสิรินันท์นิยันตัง ครูสาวนะคะ ประจำห้องอัจฉริยะค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณครูชื่อนางสาววราพรเกษรสิริ ชื่อเล่นชื่อคุณครูปักนะคะ ประจำอยู่ห้องธุรการ
คนสุดท้ายนะคะ นายสำราญร่มเย็น นักการภารโรงของโรงเรียนอนุบาลทับมาค่ะ
เด็กๆ คะ หลังจากที่เด็กๆ นะคะ ได้รู้จักชื่อคุณครูครบทุกท่านแล้วนะคะ เดี๋ยวคุณครูตนนะคะ จะพาเด็กๆ นะคะ ไปท่องเที่ยวค่ะ แต่ท่องเที่ยวที่ไหน ท่องเที่ยวที่โรงเรียนของเรานะคะ ว่าโรงเรียนของเราประกอบไปด้วยห้องอะไรบ้างนะคะ และมีสถานที่ใดบ้างในโรงเรียนของเรานะคะ ถ้าเด็กๆ พร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปท่องเที่ยวพร้อมๆ กันเลยค่ะ
สถานที่แรกนะคะก็คือนี่เลยค่ะ โรงเรียนของเรานะคะ โรงเรียนอนุบาลทับมาค่ะ2นะคะก็คืออาคารเรียนค่ะ ที่เด็กๆใช้เรียนหนังสือกันนะคะ จะมีห้องต่างๆนะคะ ทั้งหมด 13 ห้องด้วยกันนะคะ ตั้งแต่ห้องอนุบาล 1 จนถึงห้อง3/4ค่ะ ต่อไปนะคะก็คือสนามเด็กเล่นนะคะ สนามเด็กเล่นนะคะ เด็กๆก็จะมาทำกิจกรรมเล่นของเล่นที่สนามเด็กเล่นนะคะ ห้องสมุดค่ะ ห้องสมุดนะคะก็จะเด็กๆนะคะก็จะมาเรียนรู้ หาความรู้อ่านหนังสือนิทานค่ะ ห้องอัจฉริยะค่ะ ห้องอัจฉริยะนะคะ เด็กๆก็จะได้เรียนรู้นะคะ กับคุณครูสาวค่ะ และโรงอาหารค่ะ โรงอาหารนะคะ เด็กๆใช้รับประทานอาหารร่วมกันค่ะ
ค่ะเด็กๆคะมาถึงระเบียบข้อตกลงของโรงเรียนอนุบาลทับมา ระเบียบข้อตกลงด้านที่ 1 การแต่งกายนะคะ วันจันทร์ วันพุธ วันพฤหัสเด็กๆต้องแต่งกายด้วยชุดนักเรียนค่ะ วันอังคารเด็กๆใส่ชุดพละค่ะ วันศุกร์ใส่เสื้อไทยของเรานะคะ เพื่ออนุรักษ์ความเป็นไทย ระเบียบการรับส่งนะคะ ผู้ปกครองจะมาส่งตอนเช้าในเวลา 7:30 น.ถึง 8 นาฬิกาค่ะ การรับกลับบ้านตอนเย็นเด็กๆจะกลับบ้านได้ เวลา 15:30 น.ถึงเวลา 16 นาฬิกาค่ะ ต่อมานะคะ การขออนุญาตกลับก่อนเวลาการออกนอกโรงเรียน ผู้ปกครองจะต้องมาติดต่อที่ห้องธุรการเพื่อเขียนใบขออนุญาตกลับก่อนเวลาค่ะ เสร็จแล้วเด็กๆคะเด็กๆจะสามารถนำอะไรมาโรงเรียนได้บ้างนะคะ คุณครูนะคะจะไม่อนุญาตให้เด็กเอาของที่มีค่าต่างๆนะคะ ของเล่นมาที่โรงเรียนค่ะ ส่วนของที่จะนำมาได้ก็คือเป็นสมุดดินสอที่เราต้องใช้ในการเรียนเท่านั้นนะคะ เด็กๆเด็กๆคะอย่าลืมปฏิบัติตามกฎระเบียบข้อตกลงของเรานะคะ โรงเรียนเราจะได้มีระเบียบค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะทีนี้เราก็มาดูตารางกิจกรรมประจำวันของเด็กๆกันนะคะตอนที่อยู่โรงเรียนนะคะช่วงเช้าค่ะช่วงเช้าคุณครูประจำชั้นทุกท่านนะคะก็จะออกมารับเด็กเป็นรายบุคคลนะคะแล้วก็สนทนาพูดคุยกับผู้ปกครองหรือเด็กๆค่ะ หลังจากนั้นก็จะมีกิจกรรมเข้าแถวเคารพธงชาติสวดมนต์ไหว้พระ กิจกรรมหน้าเสาธงครูเวรก็จะแจ้งข่าวสารเหตุการณ์ปัจจุบันให้เด็กๆรับทราบนะคะหลังจากนั้นนะคะเราก็จะเข้าไปทำกิจกรรมชั้นเรียนนะคะทำกิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะค่ะกิจกรรมเสริมประสบการณ์กิจกรรมสร้างสรรค์กิจกรรมกลางแจ้งและกิจกรรมเสรีนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะมีการพักรับประทานอาหารกลางวันนะคะทีนี้เรามาดูช่วงบ่ายกันค่ะช่วงบ่ายนะคะหลังจากที่เด็กๆนะคะได้นอนหลับพักผ่อนนะคะ นอนหลับพักผ่อนแล้วพอเราตื่นนอนนะคะก็จะเก็บที่นอนล้างหน้าแล้วก็จะมา ดื่มนมนะคะหลังจากนั้นเราก็จะมาทำกิจกรรมเกมการศึกษานะคะพอเราทำกิจกรรมเกมการศึกษาเสร็จเราก็จะมีการมาสรุปกิจวัตรประจำวันของแต่ละวันกันนะคะว่าเด็กๆได้ทำอะไรไปบ้างค่ะแล้วก็ช่วงเวลา 15:30 น.นะคะเด็กๆนะคะก็จะได้เวลากลับบ้านนะคะผู้ปกครองก็จะมารับเด็กๆกลับบ้านค่ะ
ค่ะหลังจากที่ผู้ปกครองและเด็กๆนะคะได้ดูข้อมูลต่างๆของโรงเรียนไปแล้วไม่ว่าจะเป็นประวัติของโรงเรียนหรือกฎระเบียบต่างๆของโรงเรียนเช่นการแต่งกายการมารับมาส่งการปฏิบัติตนเวลาอยู่ร่วมกันในโรงเรียนหรือห้องเรียนนะคะ ในเมื่อเด็กๆกับผู้ปกครองได้ดูไปแล้วหรือถ้าสงสัยอยากจะซักถามอะไรนะคะก็สามารถสอบถามไปยังคุณครูประจำชั้นของเด็กๆได้โดยตรงเลยนะคะวันนี้คุณครูก็มีข้อมูลมาฝากเด็กๆแค่นี้นะคะแล้วก็ขอขอบคุณท่านผู้ปกครองและเด็กๆด้วยนะคะขอบคุณค่ะ